ตรงด้านซ้ายมือของผมเนี่ย ก็จะมีโบสถ์นะครับ เอ่อ flexible tripod นะครับที่ผมที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะฮะของ Ulanzi เลนส์นะมันมีกันสั่นแบบถ้าสั่นนิดๆนะมันจะช่วยได้แต่ถ้าแบบสั่นเยอะๆขยโยกขยเยกเงี้ยมันก็ไม่กันเหมือนกันนะครับผมใช้โหมดในการถ่ายก็คือเป็นโหมด A นะครับแสงมันก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับปึ๊บ เอ้ย <laughs> โอ้เนี่ย ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นด้ามจับตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้สายที่เพิ่งมาได้ได้มาใหม่ด้านงอเสียบตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปก็ได้ ตอนนี้ก็มาถึง สามแยก หลังปริ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปเที่ยวแถวๆหลังปริ้นนะครับเอ่อปริ้นเนี่ยก็คือชื่อโรงเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ใช้กล้อง Sony ซี วี อี สิบ นะครับแล้วก็ใช้เลนส์ kit ของเขานะฮะกันสั่นเนี่ยจะเป็นแบบ standard นะครับจะไม่ได้เป็นแบบ Active นะ ส่วนเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยก็จะมาจากไมค์ตัวนี้นะครับ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro นะฮะตั้งเลเวลนะครับอยู่ที่สี่นะครับส่วนที่กล้องไอตัวตัวรับอะฮะจะตั้งที่หกนะครับแล้วก็ในกล้องผมตั้งไว้ที่สิบห้านะครับเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นคนพูดเบานะครับผมไม่ได้แบบเป็นคนพูดเสียงดังก็เลยต้องตั้งเลเวลประมาณนี้นะครับ ในซอยที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะ ก็คือคนจะรู้จักกันในชื่อของ ซอยก๋วยเตี๋ยวสามบาทนะมันจะมีร้านร้านหนึ่งที่ขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็กๆถ้วยจิ๋วนะฮะถ้วยละสามบาทปุ๊บ ไม่เห็นป้ายไหม ก็ยัง มีก๋วยเตี๋ยวสามบาทนะครับ ก็ เป็นร้านที่ดังมากๆเลยนะ วันนั้นเห็นมีเฟอร์รารี่เข้ามาคันหนึ่งด้วยนะฮะ เยอะอะเยอะจริงๆนะฮะ คนกรุงเทพคนนู้นนั่นนี่มาโอ้ มากินกันเยอะนะ ส่วนตัวผมเองนะครับผมเดินมาแค่ประมาณไม่กี่สิบก้าวเนี่ยผมก็ถึงแล้ว ผมได้กินอยู่ สามครั้งนะครับ คือมันก็รสชาติใช้ได้แหละมันก็ไม่ได้แย่เลยนะฮะเพียงแต่ว่า เออผมรู้สึกว่ามันกินไปแล้วเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย มันก็ละลายหายไปเลย <laughs> คือเหมือนกับว่ามันอิ่มแป๊บเดียว แล้วมันหิวไวมาก ผมไม่รู้ว่าแบบมันหิวไวเนี่ยมันเพราะว่าอะไรนะ แต่เอาเป็นว่าคือ หลังจากนั้นผมก็ไม่กินอีกเลยนะครับผม ผมก็จะมากินร้านข้างนอกนี่เอานะ จะมีร้านอาหารตามสั่ง เพราะร้านข้าวมันไก่อะไรเงี้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ ก๋วยเตี๋ยวเอ่อที่ผมไม่เคยสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านเขาเลย ผมจะสั่งแต่ กะเพราถาดนะครับ <laughs> จุกๆกันไปนะอ่า ตรงหน้าซอยผมเนี่ยมี หมูกระทะด้วยนะครับ ก็มีเซเว่นโอเคเดี๋ยววิ่งครับ อ่า อันนี้ร้านเวสป้านะฮะ โอ้ยผมเพิ่งเห็นว่ามีร้านกรูมด้วยนะฮะ กรูมนะ กรูมก็คือร้านที่อาบน้ำ น้องหมาน้องแมวตัดขนสัตว์นะฮะ ก็นี่เซเว่น อ่าจริงๆโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ รถไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถือว่าอยู่ในเมืองนะฮะอันนี้ซ่อมเวสป้านะฮะส่วนฝั่งนี้ซ่อมแบบรถวิบากนะครับข้างๆเซเว่น แล้วข้างในซอยก็ยังมีซ่อมรถเป็นรถลีดนะครับรถลีดเนี่ยก็คือแบบเป็นรถคันจิ๋วๆเล็กๆกันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงด้านซ้ายมือของผมเนี่ย ก็จะมีโบสถ์นะครับจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเช้านี้จะเดินมาแล้วก็ มาแวะดูโบสถ์ซะหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ผม ผมตื่นแล้วก็เว่นเวอร์หน่อยนะ เลยเวลามาประมาณ บ่ายโมงแล้ว คือกิจกรรมเขาอะส่วนใหญ่เขาก็จะมีสัก แปดโมงเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ย เออแล้วก็เลยมาถึงเที่ยง ตอนเนี้ยก็ไม่น่าจะทันละ เป็นโบสถ์ของ มอพายัพนะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ เขาไม่เปิดแฮะโบสถ์ไม่เปิด มหาลัยพายัพนะครับประตูปิดเลย ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้คือ เป็นช่วงของโควิดอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่เปิดหรือเปล่านะครับผม อืม นะ ธรรมชาติแบบดีมากเลยนะ ฮึบ อ่ะเดี๋ยวเดินกันต่ออีกสักนิดนึงอยากจะพาไปเดินดูแถวๆ มันเป็นถนนระหว่าง เนี่ยเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน ระหว่างโรงเรียนนะครับคือโรงเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกัน จะมีฝั่งโรงเรียนปริ้นนะครับตรงนู้นเนาะแล้วก็ตรงฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจมันเป็นโรงเรียนหรือเปล่าแต่เห็นมันเป็นวิทยาลัยทำ แม็กกิววานะฮะ ก็คือมอพายัพนะ ผมไม่แน่ใจว่า มันอาจจะไม่ใช่โรงเรียนก็ได้โรงเรียนอาจจะมีแค่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเอ่อผมใช้โหมดในการถ่ายก็คือเป็นโหมด A นะครับโหมด A เพื่อนๆจะสังเกตว่าในระหว่างที่ผมถือมาแล้วก็เดินพูดคุยเนี่ย แสงมันก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับแต่จะมีค่าหนึ่งที่มัน fix ก็คือค่า F นะครับ คือผมเนี่ยอยากจะให้ F มันคงอยู่ที่ สามจุดห้า เพื่อที่จะให้ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ข้างหลังมันก็จะละลายนะครับละลาย ละลายหน่อยๆอ่ะไปกันต่อ อ่าหลังละลายหน่อยๆแล้วก็ ไอ เอส โอ กับตัว Speed Shutter เนี่ยมันก็จะ ปรับให้อัตโนมัตินะครับมันจะคงแสง ให้แบบว่าเออไม่ได้โอเวอร์เกินไปนะครับ ลุงน่าจะมาเปิดร้านอะไรสักอย่างนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าแบบเราออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วเรากลัวเรื่องของ เอ่อความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy ของคนอื่นเนี่ยให้เราปรับ F ต่ำๆมันจะได้เบลอหลังนะครับถ้าเราไม่ได้ปรับตัวนี้ให้มันแบบคงที่ไว้เนี่ย ตอนที่เราถือไปเนี่ยบางทีมันอาจจะชัดชัดลึกหมายความว่า เอ่อหน้าของคนที่เราเดินผ่านเนี่ยก็อาจจะติดเข้ามาในวิดีโอของเราได้นะครับ ตอนนี้เราเดินมา ถึงสามแยกหลังปริ้นแล้วนะฮะ สามแยกนี้นะครับ แล้วก็นี่คือโรง เอ่อโรงเรียนปริ้น เป็นสนามกีฬานะฮะ ผมไม่ได้เรียนที่นี่นะครับเชียงใหม่ผมเรียนที่วัฒโน แต่ได้มาแถวๆนี้ก็ เอ่อตอนที่แบบ มาซื้อลูกชิ้นกินนะฮะ ผมข้ามไปฝั่งนู้นดีไหมเนี่ย แต่ฝั่งนู้นมันไม่ร่มเลยนะฮะ มันไม่มีความร่มเลย โอ้ ผมเสียดายฟุตบาทจริงๆ คือมันไม่มีใครมาตัดต้นไม้ เขาไม่ค่อยมีการจ้างงานกันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางโบสถ์หรืออะไรก็ไม่ได้แบบจ้างงานให้คนมาตัดไม้ตัดไอ้ตัดต้นไม้นะ ปึ๊บ เอ้ย <laughs> เออเนี่ย ต้องก้มต่ำเลย เอาเอา อ่ะ เรียบร้อย <laughs> โอ้แต่ว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นตัดเรียบร้อยนะ นะ ทางนี้ตัดเรียบร้อยเลย อ่ะแล้วตอนนี้ก็มีตัว แมลงตัวหนึ่งอยู่บนแขนผม โอ้โห ตอนที่ผมซูมเนี่ย F มันจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นะฮะ จะสังเกตว่ามันก็ละลายมากเลยนะถ้าเราแบบ เอาไปถ่ายสินค้าเฮ้ย สมมติไปถ่ายสินค้าสมมติสินค้าเป็นแขนผม นะ ฮะ คือ ห้าจุดหก เนี่ย ยังมีความชัดตื้นชัดลึกอยู่นะ มีการเบลอหน้าเบลอหลังอยู่ เพราะว่า เราเอาวัตถุเข้าไปใกล้นะครับ ถ้าเป็น F ต่ำๆกว่านี้อย่างเช่น F หนึ่งจุดสี่ เนี่ยเอาวัตถุไปใกล้ มันอาจจะชัดแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็เบลอทั้งหมดซึ่ง จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้มันเบลอแบบเบลอเละเทะขนาดนั้นนะฮะวันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ผมคิดว่าบางโรงเรียนก็น่าจะเปิดแล้วนะฮะ เดินมาดู ผมว่า ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวน่าจะเดินกลับแล้วนะครับ ก่อนเดินกลับนะเดี๋ยวผมจะ เอ่อเปลี่ยนไม้ด้ามจับนะครับหรือว่า ไม้เซลฟี่สักหน่อยนะ อ่าตอนนี้คือผมใช้ตัว เอ่อ flexible tripod นะครับที่ผมที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะฮะของ Ulanzi เอ็ม ที สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ใช้ดีเบาแล้วก็ เอ่อมันยืดหยุ่น สามารถกางขาออกได้ยืดขาออกได้นะครับ คือใช้ดีนะครับ แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็นไม้กันสั่นนะเป็นไม้เซลฟี่นะครับ เป็นไตรพอดก็คือเอาไว้จับมือถือหรือว่า จับเอ่อกล้องแล้วก็เอาวางได้นะครับเอาตั้งได้เป็นขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับ อ่า แต่ที่มันนิ่งๆเนี่ย ก็คือ เราต้องเกรงแขนของเราด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็คือจริงๆผมก็เดินตามปกติแหละแต่ว่าผมอาจจะแบบเป็นคนเดินเบานะครับ มันก็เลยแบบช่วยช่วยเลนไปได้นิดนึง คือ เลนอ่ะมันมีกันสั่นแบบถ้าสั่นนิดๆอ่ะมันจะช่วยได้แต่ถ้าแบบสั่นเยอะๆขยโยกเยกเงี้ยมันก็ไม่กันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้านิ่งๆแบบเนี้ยไม่น่ามีปัญหานะครับเอาโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ขาจับอีกตัวหนึ่งก่อน ไออีกตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้นะฮะ นี่ ผมจะลองเดินจากตรงนี้กลับไปเพราะว่าเออผมอยากจะรู้ว่า น้ำหนักของแบตเตอรี่เนี่ย มันจะทำให้เราแบบเมื่อยได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ย เออผมซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้วนะฮะแล้ววันก่อนผมใช้ด้านนี้นะฮะ ด้านที่เป็นด้านเอ่อ ยู เอส บี ธรรมดาด้าน ยู เอส บี เอ เนี่ย ปรากฏว่ามันในบางครั้งมันแจ้งเตือนว่า ตัวนี้นะฮะเป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็มันไม่ชาร์จ มันกลายเป็นว่าเออจะส่งข้อมูลนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว พอร์ตนี้นะครับ พอร์ต ยู เอส บี C ซึ่งพอร์ต ยู เอส บี C สายที่ผมมีเนี่ยมันยาวประมาณสามเมตร ประมาณ สองถึงสาม เมตรอ่ะ มันพลุงพลังผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะฮะ แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยของเพิ่งมาส่งเป็นพัสดุจากยูกรีนผมสั่งมานะฮะร้อยนิดๆนะครับร้อยยี่สิบมั้งต้องขออภัยในความแบบจำได้น้อยของผมด้วยนะครับก็ผมก็จ่ายไปแล้วก็ผมก็จะเอามาใช้กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอตั้งไอ้ตัวนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ คือไอ้ขาขา tripod flexible เนี่ยมันดีตรงที่เวลาเราเราไปที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถแบบเอาไปเกี่ยวกับตรงนั้นได้เลย ผมไม่หลุดใช่ไหม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับว่าตอนนี้ flexible tripod ของผมเนี่ยมันอยู่ยังไงติดกับกำแพงเลยเอ้ยไม่ใช่ติดกับรั้วเลยนะฮะแล้วก็จริงๆกระเป๋าเนี่ยผมพกเลนส์ สามสิบห้ามาด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็น vlog อ่ะผมว่า สามสิบห้า อาจจะยังแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นด้ามจับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายที่เพิ่งมาได้ได้มาใหม่ มันเป็นสายที่สั้นมากๆเลยนะ แล้วก็ใช้ใช้สะดวกดี คือผมจะเอาด้านงอตัวนี้เสียบตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านงอเสียบตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปก็ได้ หรือ จะเอาด้านงอตรงนี้นะฮะ เอ้ยเอาด้านตรงนะฮะเสียบตรงนี้ก็ได้ คือพอมันเป็นพอร์ต พี ดี เนี่ยไฟมันก็แรงกว่า แล้วก็อีกอย่างก็คือมันมันไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็นแบบแบบส่งข้อมูลไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยนะฮะเออแล้วผมก็จะใช้หัวของของตัวเอ่อ flexible นะครับ หัวบอลของ flexible เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ามีหัวบอลเนี่ยมันจะก้มเงยได้สะดวกกว่า เรียบร้อย ตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานะเป็นชาร์จไฟเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูว่ามันชาร์จไฟยังไงนะฮะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ คือยังไม่ได้เปิดกันสั่น active ไงพอ กันสั่นไม่ active เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะกว้างดี โอเค เดี๋ยววางพื้นก่อน พร้อมเดินกลับแล้วนะฮะ พร้อมเดินกลับแล้วนะ ขอปรับให้มันหน่อย ปึ๊บ โอ้ ก็ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอผ่านอันนี้ไปหน่อยว้ายนี่ผมต้องย่อเดินเอาตอนนี้อ่ะ อ่า อ่ะ ก็ ตอนนี้เนี่ยด้ามจับอะถ้าถ้าจับตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยผมว่าอันเนี้ยปวดแขนกว่าเกร็งกว่าแต่ถ้าจับแบบ ด้ามปลายมันอะ ด้ามปลายมันไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่นะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เอ้ย ต้องขออภัยนะว่ามันอาจจะแบบย้อนแสงหน่อยนะฮะ โอ้ ผมไม่ยังเหนื่อย เหนื่อยเลยครับผม ยะ Let's go cool man เออ ฮะ ตอนนี้ก็มาถึง สามแยก หลังปริ้นแล้วนะครับ ปลายทาง ปลายทางยังอีกยาวไกลนะฮะ ตรงด้านซ้ายมือนะครับก็ จะมีสปา โอเอซิสปา ผมเคยเข้าไปครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไปใช้บริการนะ ผมตอนนั้นผมขับ Grab นะครับ แล้วก็เอามาส่งลูกค้าตรงนี้ อ๋อคุณลุงเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ รู้สึกว่า ด้ามตรงเนี้ย ใช้แล้วผมจะสามารถยืดแขนออกไปได้ไกลกว่าเดิมอีกนะ นะมุมมองก็จะกว้างขึ้น แต่ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน <laughs> น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ ถ้าถือนานๆอาจจะล้ามันไม่ได้เหมือนตัว flexible เมื่อกี้ flexible เมื่อกี้ น้ำหนักมันนิดเดียว แต่ตัวเนี้ยน้ำหนักเยอะ ก็ดีเสียต่างกันนะครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่า ผมใช้สลับกันดีกว่าถ้าใช้เนี่ยเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยตอนที่เรา record หรือว่าบันทึกเนี่ย มันก็จะใช้ไฟจาก power bank แต่ถ้าเราปิดกล้องนะฮะยังไม่ได้บันทึกเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตนะครับถ้าแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็อาจจะเลือกเป็น tripod มากกว่าเพราะว่ามันเบาแล้วก็มันไม่ปวดแขนนะครับ อ่ะ ผมว่าน่าจะจบ น่าจะจบการทดสอบน่าจะจบ vlog ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับการพาเพื่อนๆ ไปเดินหลังปริ้น นะฮะใครที่มีคำถามอะไรยังไงนะฮะก็คอมเมนต์นะครับไว้ข้างล่างแล้วกัน แล้วถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม channel นี้ก็จะมีเรื่องราวที่ผมสนใจหรือว่า ของอะไรที่ผมมีเนี่ยผมก็ จะเอามาเล่ามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ แค่วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับลาไปละสวัสดีครับ
และนอกจากเจ้าสาย Type C สั้นๆเนี่ยมันจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับกล้องแล้วนะฮะ ซึ่งชาร์จเร็วมากๆเมื่อกี้เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะใช้มันส่งข้อมูลเข้ามาในนี้นะตอนนี้มันยังไม่เด้งอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดกล้องเนาะเดี๋ยวผมลองเปิดกล้องดูสิ ผมเปิดกล้องแล้วนะฮะปกติถ้าเปิดกล้องเนี่ยถ้ามันเชื่อมต่อเนี่ยมันจะเด้งขึ้นในนี้นะฮะ เรียบร้อยมาแล้วนะครับ แสดงว่าใช้เป็น สายถ่ายโอนข้อมูลก็ได้นะครับ มาแล้ว มาจริงๆนะฮะ วิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้มีไหนเอ่ย นี่ยังไงเรา นี่